สั้นตรงนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ตามตัวอย่างที่ผมให้ดูตรงนี้ครับที่ไม่เกิน 90 วินะฮะสุดท้ายคือความละเอียดต้อง 720p ขึ้นไปนะฮะ 720p ขึ้นไป สวัสดีครับทักทายยามบ่ายครับทักทายยามบ่ายครับ วันนี้ก็ได้รับคำแนะนำจาก ตามที่เขาแนะนำเขาบอกให้ใช้สติ๊กเกอร์หรือเอฟเฟกต์ด้วย อันที่ 7 เวลานะครับการที่ทำคลิปสั้นตรงนี้ต้องอยู่ในช่วง 15 แฮชแท็ก คำสำคัญ ผมก็ใส่ทุกครั้งนะแฮชแท็กคำเร็วอย่างเงี้ย ท่านอย่าลืมเปิดเสียงด้วย นะครับเพราะ เขาบอกห้ามปิดเสียง อันที่ 4 ให้แชร์ไป story ที่ยัง ไม่เคยแชร์ก็แชร์ด้วยนี่คือเป็นคำแนะนำนะครับ อันที่ 5 การเขียนคำบรรยายเขาก็เน้นให้เขียนคำที่มันเป็นเชิงสร้างตามที่เขาแนะนำเขาบอกให้ใช้สติ๊กเกอร์หรือเอฟเฟกต์ด้วย อันที่ 7 เวลานะครับการที่ทำคลิปสั้นตรงนี้ต้องอยู่ในช่วง 15 สำคัญ ท่านไหนที่ไม่ได้ใส่ตรงนี้ก็พยายามใส่ ในคลิปสั้นด้วยในการใช้แฮชแท็กคำสำคัญ อันที่ 3 ไม่ผิดซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่ดีที่สุด <laughs> ที่ดีที่สุดในการปรับปรุงประสิทธิภาพ ของคลิปเร็วแล้วกันเนาะตรงนี้ก็เลยนำความรู้มาฝากทุกท่านตามรายละเอียดนะที่เขาแนะนำมาท่านลองดูนะครับว่าเนี่ย ผมได้รับแนะนำมานี่คือเขาแจ้งมานะครับก็เลยเอาแบ่งปันให้ทุกท่าน นะครับก็ให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ลองปรับให้สอดคล้องกับแนวทางนี้ท่านก็จะ โชคดีเหมือนเขากันไป เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านนะครับที่มีลักษณะการทำมีลักษณะของการทำคลิปสั้นยอดวิวไม่เยอะ นะครับอย่างแรกก็ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้จากโฆษณา เร็วหรือคิดแล้วกันเนาะตรงนี้ก็เลยนำความรู้มาฝากทุกท่าน ตามรายละเอียดนะที่เขาแนะนำมาท่านลองดูนะครับว่าเนี่ย ผมได้รับแนะนำมาสำคัญ ท่านไหนที่ไม่ได้ใส่ตรงนี้ก็พยายามใส่ ในคลิปสั้นด้วยในการใช้แฮชแท็กคำสำคัญ อันที่ 3 ไม่พิกเซลความละเอียดคือ 720 พิกเซล 720 ล้านพิกเซลนั่นเอง นะครับก็มีอยู่ 8 ข้อ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ทำหมดนะแต่พิกเซลความละเอียดคือ 720 พิกเซล 720 ล้านพิกเซลนั่นเอง นะครับก็มีอยู่ 8 ข้อ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ทำหมดนะแต่ว่าผมมั่ง <laughs> พยายามต่อครับพยายามต่อสวัสดีครับ ปิดเสียง ไม่ปิดเสียง มันก็มีบ้างบางครั้งเราทำไปลืมเปิดเสียง ก็ทำให้เสียงหายแต่ในไลฟ์สด นี่เตือนมาทีนึงก็งงกันตอนนี้เขาแนะนำมาให้ใช้อีก ก็เลยสับสนอยู่เนี่ยครับแต่ว่าคำบรรยาย ก็อย่าลืมเขียนคำบรรยายด้วยนะฮะอันที่6เขาให้ใช้สติกเกอร์หรือใช้เอฟเฟกต์มาช่วย สั้นตรงนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับตามตัวอย่างที่ผมให้ดูตรงนี้ครับแล้วกันเนาะตรงนี้ก็เลยนำความรู้มาฝากทุกท่าน ตามรายละเอียดเนี่ยที่เขาแนะนำมาท่านลองดูนะครับว่าเนี่ยผมได้รับแนะนำมาผมมั้ง <laughs> พยายามต่อครับพยายามต่อสวัสดีครับ <laughs> สั้นตรงนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับตามตัวอย่างที่ผมให้ดูตรงนี้ครับเร็วอย่างเงี้ย ท่านอย่าลืมเปิดเสียงด้วย นะครับ เขาบอกห้ามปิดเสียง อันที่4ให้แชร์ไปสตอรี่ ต่อกันแล้วกัน เพราะวันนี้ผมได้รับคำแนะนำมานะครับวันนี้ในหลักปฏิบัติที่ดีที่สุดปรับปรุงประสิทธิภาพ ของคลิปเร็ว <laughs> เนาะก็พยายามต่อไปนะครับวันไปเพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะครับที่ มีลักษณะการทำพิกเซลความละเอียดคือ720พิกเซล720ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับก็มีอยู่8ข้อ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ทำหมดนะแต่ว่าคลิป ที่ยอดวิวตะมุตะมิหลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะก็ทำมาเยอะทำมา7 เดือนแล้วครับ ก็ลองมาฟัง ที่ยัง ไม่เคยแชร์ก็แชร์ด้วยนี่คือเป็นคำแนะนำนะครับอันที่5การเขียนคำบรรยายเขาก็เน้นให้เขียนคำที่มันเป็นเชิงสร้างเตือนมาทีนึงก็งงกันตอนนี้เขาแนะนำมาให้ใช้อีก ก็เลยสับสนอยู่เนี่ยครับแต่ว่าเร็วอย่างเงี้ย ท่านอย่าลืมเปิดเสียงด้วย นะครับ เขาบอกห้ามปิดเสียง อันที่4ให้แชร์ไปสตอรี่ นี่คือเขาแจ้งมานะครับก็เลยเอาแบ่งปันให้ทุกท่าน นะครับก็ให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ลองปรับให้สอดคล้องกับแนวทางนี้ท่านก็จะ โชคดีเหมือนสิ่งที่เราทำตรงนี้เราควรจะต้องเพิ่มเติมอะไรมากขึ้นซึ่งผมดูแล้ว ก็พยายามทำ นะก็น่าจะได้ทุกข้อนะครับแต่ว่าก็วันนี้ก็เลยนำความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้รับการแนะนำจากทาง AI ที่เขาส่งมาให้ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับหลายๆท่านที่เสียง ไม่ปิดเสียง มันก็มีบ้างบางครั้งเราทำไปลืมเปิดเสียง ก็ทำให้เสียงหายแต่ในไลฟ์สดนี่สัน เชิงสร้างสุขเชิง โดดเด่นที่อ่านแล้วสะดุดนะครับประมาณคือน่าสนใจอะครับประมาณนี้นี่คือการเขียนผมมั้ง <laughs> พยายามต่อครับพยายามต่อสวัสดีครับ คุณ AI นะแนะนำเรื่องของหลักปฏิบัติที่ดีที่สุด ในการปรับปรุงประสิทธิภาพของคลิปเรียวสั้นตรงนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ตามตัวอย่างที่ผมให้ดูตรงนี้ครับ ตามที่เขาแนะนำเขาบอกให้ใช้สติ๊กเกอร์หรือเอฟเฟกต์ด้วย อันที่7นะเวลานะครับการที่ทำคลิปสั้นตรงนี้ต้องอยู่ในช่วง 15 แต่เราอาจจะแชร์มากกว่านั้นก็ได้แชร์ที่หลังนะแต่แชร์ครั้งแรกที่เราทำคือได้แค่ไม่เกิน3กลุ่ม นะครับ อันที่2ก็คือการใส่ผมมั่ง <laughs> พยายามต่อครับพยายามต่อสวัสดีครับ <laughs> ผมมั่ง <laughs> พยายามต่อครับพยายามต่อสวัสดีครับ <laughs> เข้ากันไป เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านนะครับที่ มีลักษณะการทำก็วันนี้ก็เลยนำความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้รับการแนะนำจากทาง AI ที่เขาส่งมาให้ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับหลาย ๆ ท่านที่ต่อกันแล้วกัน เพราะวันนี้ผมได้รับคำแนะนำมานะครับ คือเสียงมันจะปิดและถ้าเราจะฟังเสียงคลิปตัววิดีโอด้านล่าง ถึงจะได้ยินเสียงนะครับถ้าไลฟ์สด แต่ถ้าเป็นการทำคลิปสั้นหรือคลิปเร็วโดยใช้เครื่องมือคลิปที่ยอดวิวตะมุตะมิหลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะ ก็ทำมาเยอะทำมา7 เดือนแล้วครับ ก็ลองมาฟัง มีลักษณะของการทำคลิปสั้นยอดวิวไม่เยอะ นะครับ อย่างแรกก็ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้จากโฆษณา เร็วหรือคลิปแต่เราอาจจะแชร์มากกว่านั้นก็ได้แชร์ที่หลังนะแต่แชร์ครั้งแรกที่เราทำคือได้แค่ไม่เกิน3กลุ่ม นะครับ อันที่2ก็คือการใส่ถึง90 วินาทีเท่านั้น 15 ถึง 90 วินาทีห้ามเกิน ซึ่งผมก็ทำได้อยู่ละส่วนใหญ่ทุกท่านก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ15 ถึงไม่น้อยกว่า 15 วินาทีตรงนี้นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดู นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้หรือท่าน แต่ตอนหลังนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้สติ๊กเกอร์หรือเอฟเฟกต์เลย นะเพราะว่าโดนไปถึง 90 วินาทีเท่านั้น 15 ถึง 90 วินาทีห้ามเกิน ซึ่งผมก็ทำได้อยู่ละส่วนใหญ่ทุกท่านก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ15 ถึงไม่น้อยกว่า 15 วินาทีคลิป ที่ยอดวิวตะมุตะมิหลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะ ก็ทำมาเยอะทำมา7 เดือนแล้วครับ ก็ลองมาฟัง เร็วอย่างเงี้ย ท่านอย่าลืมเปิดเสียงด้วย นะครับ เขาบอกห้ามปิดเสียง อันที่ 4 ให้แชร์ไป story พิกเซลความละเอียดคือ 720 พิกเซล 720 ล้านพิกเซลนั่นเอง นะครับ ก็มีอยู่ 8 ข้อ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ทำหมดนะ แต่ว่า ต้องทำยังไงให้มันมีคุณภาพ ที่ดีขึ้นพิกเซลความละเอียดคือ 720 พิกเซล 720 ล้านพิกเซลนั่นเอง นะครับ ก็มีอยู่ 8 ข้อ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ทำหมดนะ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดู นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้หรือท่าน แต่ตอนหลังนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้สติ๊กเกอร์หรือเอฟเฟกต์เลย นะเพราะว่าโดนคือเสียงมันจะปิดและถ้าเราจะฟังเสียงคลิปตัววิดีโอด้านล่าง ถึงจะได้ยินเสียงนะครับถ้าไลฟ์สด แต่ถ้าเป็นการทำคลิปสั้นหรือคลิปเร็วโดยใช้เครื่องมือคลิปแฮชแท็ก คำสำคัญ ผมก็ใส่ทุกครั้งนะแฮชแท็กคำหนึ่ง นะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการแชร์ เขาให้แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆด้วยในการทำคลิปของเราที่สิ่งที่เราทำตรงนี้เราควรจะต้องเพิ่มเติมอะไรมากขึ้น ซึ่งผมดูแล้ว ก็พยายามทำ นะก็น่าจะได้ทุกข้อนะครับ แต่ว่าเร็วอย่างเงี้ย ท่านอย่าลืมเปิดเสียงด้วย นะครับ เขาบอกห้ามปิดเสียง อันที่ 4 ให้แชร์ไปสตอรี่ คำบรรยาย ก็อย่าลืมเขียนคำบรรยายด้วยนะฮะอันที่ 6 เขาให้ใช้สติกเกอร์หรือใช้เอฟเฟกต์มาช่วย ผมมั้ง <laughs> พยายามต่อครับพยายามต่อสวัสดีครับ <laughs> คำบรรยาย ก็อย่าลืมเขียนคำบรรยายด้วยนะฮะอันที่ 6 เขาให้ใช้สติกเกอร์หรือใช้เอฟเฟกต์มาช่วย